เฮ้ยยี่ห้อของคุณกูอยู่อะไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่เฟอร์มันเป็นตัว P เว้ย ลืมแล้วครับผมจำยี่ห้อไม่ได้ <laughs> จำยี่ห้
A few moments later.
อยางนี้เป็น Pirelli นะครับผม Scorpion ก็เอาง่ายๆนะครับผมอันนี้เป็นยางที่ผลิตจากมิลานอิตาลีนะครับผมบอกเลยว่าเป็นยางค่อนข้างดังนะครับผมแล้วก็เรื่องแต่คุณไม่ต้องห่วงนะครับผมอึดถึกทนนะครับผมไม่มีแตกไม่มีร้าวแน่นอนนะครับผมไม่มีระเบิดด้วยนะโอเคสวัสดีครับวันนี้ผมก๊อฟประดับยนต์นะครับผมวันนี้ก็จะพามาดูนะครับผมสภาพก่อนบำรุงนะของนิสสันนาวาร่าคันนี้นะครับผมอันนี้เป็นตัว 2.5 นะครับผมเครื่องยนต์ DDTI VGS Turbo นะครับผมบอกเลยว่าเป็นเกียร์ออโต้นะครับผม7 speed ขับมันมากๆนะครับผมบอกเลยคันนี้นะแล้วก็เป็นกระบะที่ราคาไม่สูงมากนะครับผมราคาของเรานะครับผมอยู่ที่ 495,000 บาทนะครับผมส่วนราคาป้ายแดงนะราคาป้ายแดงอยู่ที่ 870,000 บาทนะครับผมแล้วก็ราคาตลาดนะครับผมอยู่ตั้งแต่ 485 นะครับผมถึง 585 นะผมบอกเลยว่าแล้วแต่สภาพนะครับผมแล้วแต่เลขไมล์นะแล้วก็อย่างที่บอกไปครับผมเป็นเกียร์ออโต้7 speed นะผมบอกเลยขับมันมากๆใช่ครับผมเป็นตัว4ประตูยกสูงนะครับผมก็อย่างที่บอกครับนี่โป่งล้อนะครับผมบอกก่อนนะครับผมช่วงนี้ในห้างผมค่อนข้างจะ top นะครับผมเลือกสภาพรถมาค่อนข้างดีนะครับผมก็คือได้มาแล้วผมแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับผมก็แค่เช็คช่วงล่างนะครับผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็ล้างขายได้เลยนะครับผมคันนี้นะสีเดิมนะครับผมสีเดิมจากโรงงานนะผมบอกเลยสีสวยมากๆนะผมเป็นสีขาวมุกนะส่วนมากสีขาวมุกจะบวกราคาอีกนะครับผมน่าจะ 10,000 บาทนะครับผมก็เราก็จับเบ็ดเสร็จมาให้คุณลูกค้าเลยนะผมในราคา 495,000 บาทนะครับผมคันนี้นะครับผมนาวาร่าผมบอกเลยว่าเป็นรถกระบะที่ราคาค่อนข้างจะประหยัดมากๆนะครับผมก็คือสำหรับใครนะครับผมที่งบน้อยนะก็คืองบแบบไม่ได้แบบฟูนะครับผมก็ราคานี้ก็มันจะตกผ่อนเดือนละประมาณ 7-8,000 บาทนะสำหรับนาวาร่านะผมผ่อนไม่ถึงหมื่นนะ ก็ถ้าไปเทียบอย่างกับพวก บอกเลยก็อย่างพวกโตต้าอย่างพวกรีโว่อย่างเงี้ยพวกรีโว่ก็จะเป็นหลักหมื่นนะครับผมก็ค่อนข้างสูงนะครับผมสำหรับใครที่งบน้อยก็สามารถเลือกดูคันนี้ได้นะผมเป็นนิสสันนาวาร่านะครับผมบอกเลยว่าช่วงล่างนะผมอึดถึกทนเหมือนกันนะ insert ข้อดีข้อเสียนะผมเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูด้านล่างนะผมว่ามีอะไรบ้างนะผม เดี๋ยวเรามาดูงานของเรานะครับผมว่าคันนี้ต้องทำอะไรกันบ้างนะครับผม อย่างที่บอกไปนะคันนี้เป็นรถเดิมนะครับผมสีเดิมจากโรงงานนะครับผมเรื่องสีตัดไปได้เลยนะครับผมก็คือสีไม่ต้องทำนะก็เดี๋ยวเรามา ดูสภาพโดยรวมนะครับผมว่าคันนี้มี ลูกค้าทำอะไรไปตรงไหนบ้างโอเคครับผมอย่างบันไดไม่ต้องตกใจนะผมบันไดนี้ลูกค้าเปลี่ยนมานะผมไม่ได้มีรถชนมาแล้วก็ไปเปลี่ยนนะลูกค้าไปเปลี่ยนบันไดมานะผมลูกค้าเดิมค่อนข้างจะตัวใหญ่นะผมแล้วบันไดนี้ผมบอกเลยว่าเป็นบันไดเหล็กนะครับผมค่อนข้างแข็งแรงนะ นี่ ผมเหยียบได้เอาง่ายๆเลยผมเหยียบเลยสบายนะครับผมมาเดี๋ยวมาดูด้านหน้านะผมมาดูเรื่องล้อเรื่องแม็กกันนะครับผม ก็คันนี้นะครับผมเป็นยางปี ตึ๊บตึ๊บตึ๊บปี20นะครับผมได้ยางใหม่มาเลยนะแล้วก็ล้อแม็กนะครับผมล้อแม็กเดิมนะครับผม อันนี้ก็มีคราบยางมาต่อยนิดหน่อยนะครับผมก็เดี๋ยวไปขัดเอานะเฮ้ยยี่ห้อของคุณกูอยู่อะไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่เฟอร์มันเป็นตัวพีเว้ย ลืมแล้วครับผมจำยี่ห้อไม่ได้ <laughs> จำยี่ห้อ
A few moments later.
ยี่ห้อยางนี้เป็น Pirelli นะครับผม Scorpion ก็เอาง่ายๆนะครับผมอันนี้เป็นยางที่ผลิตจากมิลานอิตาลีนะครับผมบอกเลยว่าเป็นยางค่อนข้างดังนะครับผมแล้วก็เรื่องสรรพคุณไม่ต้องห่วงนะครับผมอึดถึกทนนะครับผมไม่มีแตกไม่มีร้าวแน่นอนนะผมไม่มีระเบิดด้วยนะโอเคไป แม็กไม่ทำนะครับผมยางไม่เปลี่ยน ใช่ครับผมอย่าไปคิดว่าสีมันจอกเหลืองอันนี้มันเป็นสีขาวมุกนะครับผมไม่ใช่แบบสีขาวโอโม่นะ ไม่ใช่สีขาวโอโม่นะครับผมถ้าขาวโอโม่ก็จะขาวจ๋าไปเลยนะอันนี้จะเป็นสีขาวมุกนะครับผมมันก็จะเป็นขาวอมเหลืองนะครับผมโอเคชิ้นที่2ที่ผมจะเปลี่ยนก็คือ มันเรียกว่าอะไร กาบฝาท้ายเหรอเอาง่ายๆก็เราเข้าใจก็กาบฝาท้ายแล้วกันอ่ะ กาบฝาท้ายนะผมก็นี่นะผมปุ่มๆต่ำๆผมไม่รู้เหมือนกันว่าลูกค้าก็ไปทำอะไรมานะแล้วก็หีแตกมาด้วยนะครับผมรอยเจาะเต็มเลยผมบอกเลยว่ารอยเจาะเต็มเลยนะไม่รู้ว่าเจาะทำอะไรนะครับผมนี่เห็นไหม แตกหมดเลยไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไปทำอะไรมาวะ อ้าวกุญแจกูอยู่ไหนเนี่ยโอเคมา ดูท้ายนะครับผม โอเคนี่ ท้ายเดิมนะครับผมท้ายเดิมนะโอเคก็สภาพจะเคอะๆหน่อยดำๆหน่อยนะครับผมก็รถยังไม่ได้ล้างนะสภาพ อย่าตกใจนะครับผมก็อย่างที่บอกไปก็คือนี่คือคลิปก่อนบำรุงนะครับผมก็สภาพจะเป็นแบบนี้นะแล้วก็ไป ผมรู้ครับว่าเพื่อนผมรออะไรอยู่ <laughs> ไป เดี๋ยวเรามุดดูใต้ท้องกันนะครับผมว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับผมว่า สนิมหรือเปล่านะครับผมมีรอยอะไรไหมโอเค มา โอ้ เห็นปะค่อนข้างดีเลย สนิมไม่มีนะครับผมมีขี้โคลนนะครับผม โอเคและอย่างที่ผมบอกไปอันนี้นะครับผมเป็นนาวาร่านะที่ผมชอบก็คือช่วงล่างของเขานะครับผมแล้วก็ตัวคัสซีของเขานะค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับผมก็สำหรับยี่ห้ออื่น อาจจะไม่ได้ตามเยอะนะครับผมเพราะว่าอันนี้ส่วนตัวผมชอบนาวาร่าด้วย ถ้าเป็นกระบะนะก็คือตัวคัสซีของเขานะครับผมเป็นเหล็กชิ้นเดียวนะครับผมไม่มีเอามาต่อนะโอเค นี่ อันนี้เป็นตัวซับเสียงนะครับผมไม่ใช่ว่า ไปทำแล้วสีมันย่นสีมันลอกมันไม่ใช่นะอันนี้เป็นตัวซับเสียงนะครับผม ก็ซับเสียงได้ในระดับหนึ่งนะครับผมไปเอาจริงๆอ่ะมันไม่ได้แข็งนะมันไม่ได้แข็งนะครับผมมันก็จะออกเป็นสีลื่นๆมันๆหน่อยแล้วก็จะมีเหมือน เขาหุ้มยางไว้หรือเปล่าหรือซิลิโคนเนี่ยแหละมันก็จะไม่ได้แข็งมากนะผมก็เวลาโดนพวกสะเก็ดโดนพวกอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่กินเข้าสีนะผมบอกเลยในห้างผม top form มากช่วงนี้นะผมรถที่ได้มาแต่ละคันช่วงนี้นะ 3-4 คันหลังเนี่ยผมบอกเลยว่าสีค่อนข้าง ไม่ได้ว่าค่อนข้างนี่สีเดิมนะครับผม สีเดิมจากโรงงานเลยนะคือแบบแทบจะไม่มีริ้วรอยเลยก็จะมีนิดหน่อยก็รอยพวกขนแมวนะผมรอยขนแมวนิดหน่อยนะผมก็คงจะไม่เสียเวลาไปทำสีหรอกก็ชิ้นหนึ่งก็หลายพันนะครับผมหลายตังก็ ขัดลงนะครับผมพวกขนแมวไม่ต้องห่วงนะครับผมก็อันนี้เปลี่ยนนะครับผมมา เดี๋ยวไปดูด้านซ้ายนะครับผม ก็ มา นี่ ใส่ปะกิ้งผมบอกเลย ใส่กิ้งมากนะผมสำหรับไฟท้ายนะก็คือเดิมๆเลยนะครับผมแต่ผมไม่เข้าใจเขาไปทำอะไรมาเหมือนกัน <laughs> ฮะนี่เห็นไหม ก็เป็นกระบะตัวที่2นะอย่างที่ผมบอกที่ผมชอบนะครับผมเพราะว่าเขามีกล้องหลังมาให้นะใช่รีโวไม่มีดีแม็กไม่มีนะครับผม ฟอร์ดมีไหมฟอร์ดมี BT มีก็นาวาร่ามีโอเคก็จะเป็นจุดเด่นของเขานะครับผมในตัวรุ่นของเขานะก็ ด้วยกำลังด้วยอะไรอย่างนี้ก็ผมว่าพอฟัดพอเหวี่ยงอยู่แล้วมันก็ส่วนไอกระบะมันค่อนข้าง option จะน้อยนะก็ใคร option เยอะกว่าก็น่าจะขายได้อะ ถูกป่ะ โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในนะครับผม ว่าต้องทำอะไรกันบ้างนะ โอเคครับผมมา ภายในนะผมภายในมาเป็นสีดำนะเบาะผ้านะครับผมอันนี้ชิ้นผ้านะครับผม โอเคนะครับผมไม่ขาดแต่ฟองน้ำต้องเสริมนะครับผม ฟองน้ำต้องเสริมนะแล้วก็หัวเกียร์พวงมาลัยปกตินะครับผมแล้วก็ที่ได้มานะครับผมสำหรับคันนี้เป็นหน้าจอ touch screen นะครับผมเป็น Kenwood touch screen นะโอเคเลยสภาพด้านหลังก็กว้างนะครับผมไปเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันนะครับผม ว่าแน่นไหมสำหรับ 2.5 เทอร์โบคันนี้นะครับผม แล้วก็อันนี้ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือเกียร์ของเขานะครับผมเล่นได้ถึง7เกียร์นะโคตรเฟี้ยวเลยผมบอกเลยว่าขับมันมากเลย โอเค เดี๋ยวเราฟังเสียงเครื่องกันนะครับผม ไม่ต้องถามนะว่าทำไมเสียงวิดวิดวิดผมบอกว่าเป็นเสียงเทอร์โบนะครับผมเสียงวิดวิดคือเสียงเทอร์โบนะ ไม่ได้แบบว่าออกรถไปตกใจแล้วเอ้ยน้อง รถพี่เสียงวิดวิดแต่เวลาเหยียบเครื่องเร่งเครื่องอะไรก็ปกติครับสำหรับรถมีเทอร์โบ เสียงค่อนข้างแน่นนะครับผม ธรรมดาเปิดกระจกมาเดี๋ยวเรามาต่อไปนะผมลองเกียร์กันนะ ก็ไล่ๆไปครับผมทีละเกียร์นี่อย่างที่บอกไปนะผมนี่มีกล้องหลังมาให้ด้วยนะครับ ค่อนข้างโอเคเลย โอเคไปใส่ไปทีละเกียร์ โอเค
เกียร์ manual ด้วย
ใช่มีเกียร์นะผมมีระบบ manual ด้วยนะนี่สำหรับใครที่ติดขับเกียร์ธรรมดานะนี่มีเหมือนกันนะครับผม เขาเรียกว่า Tiptronic ก็สภาพตามนี้แหละครับผม <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลยก็คือได้รถมาก็เนี่ยแหละครับมาถ่ายให้ดู <laughs> สภาพค่อนข้างจะ ดูเลอะเทอะหน่อยไปเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับผมโอเค มา จุดที่2นะครับผมก็อย่างที่บอกไปนะรถแต่ละคันใช่ไหมมันก็จะมีข้อดีข้อเสียของแต่ละคันไปใช่ไหมครับ อย่างรีโวเขาไม่มีกล้องหลังมาให้นะครับผมแต่จุดที่เขาทดแทนมาด้านในก็คือเขามีที่พักแขนให้นะครับผมสำหรับรีโวนะแต่ถ้าเป็นนาวาร่าไม่มีนะครับผมที่พักแขนนะ แล้วก็ที่วางแก้วของเขาจะอยู่ด้านล่างนะครับผมบอกเลยว่า ไม่ค่อยโอนะสำหรับส่วนตัวนะครับผมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เพราะว่า รถอะพวกนี้มันต้องมีเด็กๆนั่งอยู่แล้วถูกป่ะแล้วก็เนี่ยยังไงผมว่าเนี่ยแตกแน่นอนนะครับผมหักแน่นอนนะมันก็จะไม่เหมือนพวกรีโวนะครับผมที่เขามีที่พักแขนนะแล้วก็ที่วางแก้วมันก็จะโอเคสะดวกสบายไปในอีกระดับหนึ่งครับผมสำหรับด้านหลังเป็นแนว2ตอนเหมือนกันโอเค สภาพภายในก็ เลอะๆหน่อยครับผมดำส่วนตัวผมชอบนะเบาะผ้ามันเอาง่ายมันเหมือนมันระบายความร้อนได้ดีอะถูกป่ะเวลาแบบขับจอดรถตากแดดระบายความร้อนได้ดีนะผมแล้วก็ผมว่ามันนุ่มกว่าเบาะหนังนะ ที่ผมชอบนะไป ไม่ค่อยมีอะไรเลยคันนี้เดี๋ยวเราไปดูหน้าห้องเครื่องกันดีกว่านะครับผม โอเคครับผมมา จิกซีลดูนะครับผมเห็นไหม จิกซีลดูนะครับแล้วก็สติ๊กเกอร์ยังมีอยู่นะครับผมครบนะแล้วก็ต่อไปครับผมมาดูหัวน็อตฝาโปร่งนะครับผมว่าเคยแกะหรือเปล่า ทางนี้ของผมไม่มีรอยแกะนะ นี่นะนี่ เห็นไหมหัวน็อตเดิมเลยแล้วก็นี่นะครับผมมาดูสีภายในนะ เห็นไหม เดิมนะครับผมไม่มีรอยขยับนะเห็นปะ ผมบอกแล้วช่วงนี้ในห้างผมเขา ก๊อตมากนะผม ค่อนข้างจะ OP เลย หารถเข้ามาแบบค่อนข้างดีเลยคือ เอาเข้ามาแทบไม่ต้องทำอะไรอ่ะก็คือล้างขาย เช็คช่วงล่างหาน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ล้างขายปกติโอ้โห สีเสือไม่ต้องทำละ รถค่อนข้างสวยเลย เดี๋ยวผมพาไปดูท่อเทอร์โบนะครับผมเดี๋ยวมาดูเทอร์โบกันนี่เห็นท่อไหม โคตรใหญ่บอกเลยเครื่องโคตรแรง ขับแล้วเหยียบแล้วด้วย สุดยอดมากนะครับผมแล้วก็ เวลาไปซื้อรถเทอร์โบก็ค่อนข้างจะละเอียดหน่อยนะก็เช็คเทอร์โบใช่ไหมครับท่อเทอร์โบแล้วก็อีกอย่างที่เขาต้องมีนะสำหรับรถที่มีเทอร์โบก็คือระบบระบายความร้อนนะครับผมอินเตอร์คูลเลอร์นะต้องมีนะครับผมถ้าไม่มีผมบอกเลยว่าไม่ นะครับผม รถธรรมดาถ้าติดเทอร์โบ เราไม่มีอินเตอร์คูลเลอร์เนี่ยระบายความร้อนไม่ทันนะครับผมเครื่องไหม้นะ ถ้าคิดจะทำรถเทอร์โบนะครับผมจะเล่นรถเทอร์โบจริงๆต้องดูแลด้วยนะครับผมพวกท่ออินเตอร์แผงอินเตอร์ต่างๆนะครับผมต้องดูแลเป็นพิเศษนะเพราะว่า ถ้าคุณขาดตรงนั้นไปผมบอกเลยว่ารถพังนะครับผมจริงๆรถพังเลยใช่ครับผมถ้ามีได้พวกเป็นรถเก๋งอ่ะจริงๆมันมีแหละน้ำยาหล่อเย็นนะครับผมแต่ อันนี้คือพิเศษสำหรับรถเทอร์โบคือต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับผมเพราะว่ารถคุณกำลังค่อนข้างสูงนะแล้วก็ รถมันร้อนจัดอ่ะถูกป่ะมันต้องดูแลเป็นพิเศษมากกว่ารถที่ไม่มีเทอร์โบธรรมดา <coughs> แล้วก็อันนี้เป็นหม้อแยกนะครับผม หม้อน้ำแยกนะนี่ หม้อพักนะครับผม นี่หม้อพักแยกออกมานะก็อันนี้ก็เห็นปกติใช่ไหมปกติเวลาเขาไม่มีก็จะเป็นหม้อพักใช่ไหมแล้วก็ท่อต่อตรงถูกป่ะอันนี้ที่ว่าต่อมาตรงนี้คือต้องไปเลี้ยงทั้ง เทอร์โบเครื่องท่ออินเตอร์นะครับผมที่ว่าต้องแบ่งออกไปนะเห็นป่ะเห็นสายมันแยกออกไปอีกป่ะ ไม่ได้แบบว่าอันนี้ก็ลงมาเป็นท่ออินเตอร์นะครับผมลงแผงอินเตอร์มาอันนี้ก็วิ่งเข้าเครื่องนะครับผม เพราะว่าผมบอกเลยถ้าไม่มีอินเตอร์เครื่องพังต่อให้ติดเทอร์โบรถแรงเถอะถ้าไม่มีอินเตอร์ช่วยยังไงเครื่องก็พังถ้ามันจะมี2ระยะนะจะมีอยู่2ระยะก็ถ้าเป็นแบบพวกไอ น้ำมันปกติใช่ไหมน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำยาอะไรพวกนี้ปกติก็จะมี50,000 5,000 โลนะครับผม 5,000 โลคือไวสุดนะครับผมส่วนถ้ายี่ห้อดีหน่อยนะครับผมก็จะอยู่ได้ถึง10,000 โลนะครับผมนาวาร่าเนี่ยราคาค่อนข้างจะถูกนะครับผมราคาค่อนข้างตกนะไม่เหมือนพวกไอ้ รีโวนะครับผมบอกเลยว่ารถติดตลาดเป็นรีโวก็จริงนะราคามันยังสูงสูงมากๆเลยนะส่วนถ้าใครที่อย่างที่ผมบอกไปนะครับผมก็อยากจะซื้อกระบะใช่ไหมแล้วก็ด้วยงบที่เรามีน้อยนะผมก็นาวาร่าคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่น่าสนใจนะครับผมก่อนจากนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะแล้วก็ก่อนจากนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอฝากนิสสันนาวาร่าคันนี้ด้วยนะครับผมเป็นเครื่อง 2.5 DDTI นะครับผม VGS Turbo โอเคเป็นเกียร์ออโต้นะครับผม7 speed นะเป็น4ประตู 2017 นะครับผมเป็นสีขาวมุกด้วยนะสีค่อนข้างจะมีราคานะครับผมสำหรับสีนี้นะเราขายอยู่แค่ 495,000 บาทเท่านั้นนะครับผมถ้าใครสนใจก็รีบติดต่อเข้ามานะครับผมบอกเลยว่ากระบะ สำหรับนาวาร่าเนี่ยค่อนข้างราคาถูกนะครับผมถ้าใครงบไม่มากพอคนไอ้คันนี้ก็น่าสนใจนะอย่างที่ผมบอกไปก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ